ศิลปกรรม เป็น สาขาหลัก สาขาย่อยมา ทำอย่างเนี้ยทำเป็นปูน ก็เรียกว่าประติมากรรม ปูนปั้น ดินปั้น ปั้นมากับมือนะเนี่ย ดิน ที่จะเอามาปั้นได้มันต้องเป็นดินเหนียว ดินเหนียวพิเศษ คือดินที่ คน ที่ ปั้นดินเผาอ่ะ หม้อกระถางก็ต้องใช้ดินชนิดนี้ แหล่งดินที่มีคุณภาพที่สุดที่ใช้นำมาปั้น กระถางเอ่ยหม้อดินเอ่ย หรือรูปปั้นที่เอาไปเผาเอ่ย ส่วนมากเป็นที่ขึ้นชื่อ คือ จังหวัด ปทุมธานี แต่ เท่าที่ทราบมาว่าดินที่ปทุมธานีนี่มันก็น่าจะหมดไปก็ต้องเอาดินมาจากที่อื่น ที่จริงในงานปั้นเนี่ยนะ ถ้าเรา เที่ยวไปทั่วเมืองไทย มันก็จะมีหลายที่เหมือนกัน ในการปั้นกระถางดินเผาอย่างเนี้ย แต่ที่อย่างที่กล่าวมาแล้วว่า คุณภาพดีที่สุดก็คือที่ปทุม ส่วนที่ภาคอีสานก็มี เขาจะ ปั้นดินเผาเป็นครก หรือว่า กระถางด่านเกวียน ก็ ดิน ก็ไม่เท่า ดินไม่ดีเท่าเขาก็เลยใช้ เพ้นสีลงไปเพื่อกลบเกลื่อน ถ้ากระถางด่านเกวียนเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราใช้แช่น้ำจริงๆมันจะซึมและ รั่ว เอาล่ะ แต่ถ้าปั้นอย่างนี้ มันดู มีฝีมือมากกว่ากัน มันอย่างนี้ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยแต่ถ้าหากว่า พวกกระถางนี่เขามี เครื่องเลยเครื่องสำหรับ ปั้น ให้มันได้รูปทรงตาม ที่ต้องการ นี่ปั้นมากับมือ มันยังมาเป็นสำนวนไทยก็หมายความว่าสมมติเราเลี้ยงเด็กคนนี้มาจนเขาได้ดี มีปริญญามีอาชีพการงานดีๆ ก็เรียกว่า ปั้นมากับมือได้ คือเป็นนักแสดงที่มีฝีมือ มีคนปั้นเข้ามา ก็คือส่งเสริมสอน ก็เรียกว่าปั้นมากับมือ แต่อันนี้ปั้นมากับมือจริงๆ อันนี้เป็นรูปฤาษี แล้วท่านั่ง นั่งเป็นช่วงเป็น balance กัน คือขาซ้ายห้อยลงมา ขาขวาพับ แล้วมือซ้ายวางข้างบน มือขวาห้อย มันจะสลับกัน มันทำให้พอดูเราก็จะทราบว่าคนปั้นเนี่ยรู้ดีเรื่องศิลปะ มีจังหวะ มีอะไร balance กันทั้งหมด แต่ยกสิหนัก ยกด้วยมือเดียวนี่ก็จะลำบาก เพราะว่าเป็นดินเนี่ยนะ เวลาเราจะยก อย่าไปยกตรงส่วนที่อ่อนที่สุดก็คือตรงคอ ถ้าหักแล้วซ่อมก็จะไม่เหมือนเดิม มีชิ้นเดียวในโลก มีองค์ มีแบบเดียวในโลก ถ้าจะปั้นอีก มีแต่คล้ายจะไม่เหมือน ดูว่าฤาษีนี่ต้องผอม ถ้าฤาษีอ้วนนี่ก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าฤาษีเป็นนักบวช เป็นผู้บำเพ็ญพรหมจรรย์ ดูสิ รอยย่นตรงหน้าผากยังมีให้เห็น และดวงตา ดูสิ ลืมหรือหลับอย่างนี้ ก็แบบลืมหน่อยๆ มันตาเหมือนจะแทบจะปิด ตรงใต้จมูกก็มีร่องให้เห็นชัดเจน ในการปั้นตรงใบหน้านี่ จมูกก็จะปั้นยากเหมือนกัน แต่ทุกส่วนสัตว์ มันมีความลงตัว การนั่งของฤาษี ฤาษีนี่เรียกตนนะ ฤาษีตนนี้ ส่วนหลัง จะค่อม หน่อยๆ ทีแรกขอบอย่างนี้คิดว่าปั้นสองชิ้นแล้วมาต่อ แต่พอพิจารณาอีกที ฤาษีนี่ข้างบนคือไม่ได้ใส่เสื้อ แต่ข้างล่าง ส่วนตั้งแต่เอวลงมานี่ก็คือ ใส่เหมือนแบบ เป็นผ้าพันน่ะ จะว่าสรงก็ไม่ใช่ แล้วก็มีคล้ายๆคล้ายๆตรง เอวอ่ะ มันมีเหมือนคล้ายๆเชือกรัด แล้วไอ้ตรงนี้พับๆเหมือน คล้ายๆเหมือนพับ แบบพับจงกระเบนน่ะ แต่คนปั้นนี่รู้หลักก็คือ นั่งบนฐานที่ใหญ่ แต่ว่าถ้าหากว่า ข้างใต้ เต็มไปหมดเลยนี่มันจะหนักยิ่งกว่านี้ แค่นี้ก็หนักพอดูแล้ว ก็ปรึกษาบางท่านว่า เอ๊ะทำไม อยู่ได้โดยไม่แตกหักไม่ชำรุดซะก่อน เขาบอกว่าต้อง นวด ดินนานๆ นวดจนเนื้อดินเนี่ย เหนียว เหนียวจัด มันก็จะทำให้คงสภาพอยู่ได้ นี่ดินจากธรรมชาติแท้ๆ ไม่ใช่ดิน เหมือนกับดินญี่ปุ่นเนี่ย มันเหมือนดินวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเป็นดินญี่ปุ่นนี่มันจะปั้นได้ละเอียดกว่านี้ อันนี้ดินนี้ มันจะปั้นยากกว่า ดินญี่ปุ่น ไม่ยาก เพราะเนื้อละเอียดแล้วนุ่ม นุ่ม นุ่มมาก แต่ความคลาสสิกก็สู้อย่างนี้ไม่ได้ มันดูแล้วมันให้อารมณ์ คือมันยิ่งยากมันก็ยิ่งแสดงถึงฝีมือมากเท่านั้น